ใครที่คุ้นเคยกับประโยคนี้บ้างครับซื้อผ่อนคอนโดไปเถอะผ่อนผ่อนไปสุดท้ายคอนโดก็จะเป็นของเราประโยคนี้คงไม่เป็นจริงต่อไปครับสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคน Gen Z ทั้งหลายคน Gen Z หรือว่าคนที่อายุต่ำกว่า 26 ปีลงไปนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเลือกเช่าอสังหานะครับแทนที่จะไปซื้อหรือว่าผ่อนเป็นของตัวเองซึ่งเหตุผลหลักๆจริงแล้วมันมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือแน่นอนครับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ได้บ่อยมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะซื้ออสังหาเป็นการลงหลักปักฐานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนักในอีกมุมหนึ่งจริงๆก็คงต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าอสังหาในกรุงเทพในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยใน CBD หรือว่าในบริเวณแนวรถไฟฟ้าราคาปรับตัวสูงขึ้นมามากจริงๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งแล้วเนี่ยหลังจากโควิดแล้วที่ชาวต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะครับสำหรับคนที่จบใหม่หรือเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยที่จะเข้าไปเป็นเจ้าของอสังหาได้จริงๆซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเองเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับบทบาทมันจะแยกกันชัดเจนนะครับระหว่างผู้ลงทุนนะครับกับผู้เช่าในกรณีของคนกลุ่ม Gen X หรือว่า Gen Y ที่มีเงินนะครับก็จะไปลงทุนซื้อคอนโดนะครับแล้วก็ให้กลุ่มที่มีรายได้น้อยกว่าหรือว่ายังไม่พร้อมเนี่ยเอาไปปล่อยเช่าดังนั้นหลายๆอย่างที่มันเคยถูกในอดีตมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องเหมาะสมสำหรับปัจจุบันอีกต่อไปแล้วนะครับ